ได้อีปูนามาจ้าพี่น้อง ออกไปเลาะทงว่าหั่น มาป่นกับปูเนาะ เอาปูมาป่นเนาะจ้าเนาะ แนวกินก็มีแต่แนวแซ่บๆ ป่นอีปูเนาะจ้าเนาะ สามหกเจ็ดแปดเก้าโตนี่ก็ป่นอิ่มเด้พี่น้อง อืม จ้า ไปตำป่นกันเลย กล้ามใหญ่ๆนี่ ระวังให้ดีกล้ามมือหนีบนี่ จ้า ไปตำป่นกันจ้าพี่น้องจ้า